อยากได้ด่านไมค์ครับอ่ะ อยากได้ด่านไมค์ครับอ่ะ
มันเลือกได้ไหมหรือต้องสุ่ม
มันต้องสุ่มมาอย่างเดียว
อืม มี stamina มากเหรอ
อะไรอ่ะ
กระโดดสูง
โอ้ย ผมได้ทุกอย่างเลยไหม
วิ่งไปกระโดดสูงมี stamina เยอะ
เจออะไรบ้างไหม กีตาร์เนี่ยตัวตลกเนี่ยฟาดมอนได้เออแบบนี้ มีแค่ของชิ้นเดียว
อืมอืม
ผมรู้ว่าพี่อยากกระทืบมัน ถือตัวตลกไล่เลย <laughs> เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวลืมเอารถปรุงยามาเหรออยู่ไหนรถปรุงยา โอเค อันนี้
เอ้าไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ้าแตกอ่ะ
โอ้โอ้
อ่ะแตก
โอ้
เฮ้ยเราชั้นสูง2,000เฮ้ย2,800 ดอล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ้ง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 
เฮ้ยเหี้ย
What the fuck ด่านนี้มีตัวนี้เหรอ มันเห็นมันเห็นมันเห็น
อ้าตายเรียบร้อย แม่งไม่ตายคืออะไรวะ
แสนสอง
เฮ้ย มีการเอามาแอบด้วยว่ะ ทำไปทำไมวะ
มันเป็นยาชุบเอาไว้ชุบเพื่อน
อ๋อ
ยังไม่เคยลองชุบต้องเรียกงี้ดีกว่าครั้งนี้ต้องลอง
อ้าว
โอเคชุบได้จริงด้วย
เฮ้ยชุบได้จริงว่ะ โอ้โหเลข20
งั้นเราก็ขายเลย
ด้วยโดนไอ้ทุงทุงฟาดอีกทีเดียวก็ตายแล้วถ้ามันยังมีชีวิตอยู่
โอ้ยนมนม โอ้โหเหลือ900
ช่วงหลังเกมไอ้เนี่ยมันโผล่มาเนี่ยว่ะใช่ไหม
ฮะ
ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
มันมีเวลาเกิดของมอนอยู่เกมนี้มันเอาละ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 
ไอ้ขี้นี่ ใครที่ไหน
โอ้ยอะไร โอ้
เออเรียบเลยมันกลับมาอีกแล้วเหรอ ดิกูแคปรูปภาพก่อนนึง โอ้ยเฮีย
ไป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  อุ้ยเหี้ยสองตัว
ไอ้เฮีย
Sahur. Tung tung Sahur. Sahur. Sahur.
โอ้ยเรียบร้อยแล้วตัวแตก
Sahur. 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 Tung tung. วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย <laughs> หรือว่าผมลงอันนั้นวะ ลง หรือว่าผมลงมอนเกิดเยอะขึ้นวะ
ไอ้เหี้ยคือปัญหาตัวเดียวกูจะบ้าตายมึงมาสองตัวจะ
<laughs> ผมว่าอัพวิ่งดีสุดแล้ว แล้วก็อัพเลือดไปเลย
แล้วทำไมมันเสียงสตาร์ทมอไซค์แล้วแบบพอมันเป็นรถเฮียนี่ได้วะไม่เข้าใจ
เยอะไหมครับ
เอ้ยไม่ครับเหรอ อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ตองแมน
ยก <coughs> ยกของหนักได้ดีขึ้น
คือกูแค่สตองเฉยไม่มีประโยชน์เฮียเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเอ้ยวิ่งโอ้โหโอ้โหวิ่งความเร็วในการวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
ก็
ไปไว้คุณเหมือง
กด F กด F เลยกด F เลย
เฮ้ย
จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ยายา
<coughs> โอ้ย สำลัก
เฮ้ยโหย ไม่คิดว่านี่จะมีราคาชาวบ้านในห้องเขา
เหี้ยอะไร ปิเตอร์เมื่อกี้ ร้อยปิด
โอ้ยเฮีย
อะไร
กรีดเสียงไอ้อูอีอาอูเฮีย เฮ้ยโอ้มงกุฎ นี่ราคา1,000 ดอลลาร์ เอา
พี่เดียวผมมีแผน โอ้ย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 
เฮ้ยไม่ของแตกมาเลย
What the fuck
เฮียแม่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขัตมาลอยฟ้าขัตมาลอยฟ้า ทำไมทุกด่านต้องมีทุ่งทุ่งทุ่ง
นอกใช่ไหม
ปกติมันไม่น่ามาบ่อยขนาดนั้นนะ อ๋อ
เฮ้ยคุมไม่อยู่ อยากกดสติ้งอยากกดแบบเอ้ยเรียกว่าอะไรว่าวิ่งบ่อยๆแต่แบบ ทำไม่ได้ว่ะ
โอ้
โอ้ ยเฮียระเบิดใส่กูเนี่ย
ต้องให้พี่มาจับมัน พี่สเต็งเยอะสุด
ไหน ตัวไหน
ตัวนี้ต้องมาจับมัน เออนั่นแหละ
เฮ้ยแบบว่าเฮ้ยแต่ว่าผมไม่ต้องกลัวผีทุกตัวดิ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยขอลองไอ้ตัวเฮียนี่ดิ
อุ้ยปากจัดการเลยพี่ผมรู้พี่ยกได้ สเต็งเยอะสุดนะ
นะมันบอก
มันหั นหลังแล้วเอาเลยมันหันหลังแล้ว เอาเลยมันหันหลังแล้วไม่เห็นเรา
ไหน ไม่เป็นไม่ได้
เอามันยก
อ่ะ
อ้าว แตกคู่
ไม่น่าลงของเลย
กดผิดกดผิดกดผิดกดเปิดตาบอดอีกแล้ว เห็นลาวาไหมพี่
กระโดดซะที ไปให้ได้
เออ
ไอ้โดนตุกไอ้โดนตุกตุกเก็บหมดเลยไหม